ลูกเอ๋ย จงสงบใจฟังเสียงกลางป่า เหนือแม่น้ำโขง ยามดวงตะวันรอนๆ สายหมอกคลอเคลียกลางผืนน้ำกว้างใหญ่ เราเดินทางเข้าสู่ดินแดนคำชะโนด ดินแดนลี้ลับนามพรหมประกายโลก กลางแม่น้ำโขงกว้างใหญ่ มีหมอกลอยเหนือผิวน้ำ เสียงน้ำซัดเบาๆ เสียงนกร้องไกล คำชะโนดมิใช่แค่ป่าธรรมดา แต่เป็นสถานที่รอยต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกบาดาล ในตำนานนักโบราณเชื่อว่าพญานาคราชปู่ศรีสุทโธกับย่าศรีปทุมมาประทับอยู่ในถิ่นนี้ ผู้คนจึงเดินทางมากราบไหว้ขอพรเพื่อให้ชีวิตรุ่งโรจน์ เมื่อเท้าแตะสะพานนาคาสองตัวเจ็ดเศียร ตรงกลางสะพานเป็นรอยต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกบาดาล ผู้คนเดินช้าๆ ถอดรองเท้า วางพานบายศรีด้วยใจเคารพ ห้ามใช้เสียงดัง พูดจาหยาบคาย เพราะที่นี่ไม่ใช่สนามเล่น เมื่อก้าวเข้าสู่ป่า ต้นชะโนดสูงชะลูดขึ้นหนา ลำต้นคล้ายรวมต้นมะพร้าว ตาล หมากไว้ในหนึ่งเดียว ลมพัดใบน้อย เสียงแมลง ราวกับพายุกระซิบ รอบตัวเต็มไปด้วยเงาและแสงหลอด ภายในป่ามีศาลไม้เล็กๆ สองศาล หนึ่งสำหรับปู่ศรีสุทโธ อีกหนึ่งสำหรับย่าศรีปทุมมา ผ้าแพรเจ็ดสี โคนธูป มาลัยเรียง ควรนำพานบายศรีหรือเครื่องสักการะกลับ ไม่ทิ้งไว้เป็นขยะ เดินลึกเข้าไปจะพบปล่องพญานาค บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ น้ำใสมองเห็นเหรียญที่โยนลงไป ผู้คนเชื่อว่าน้ำในบ่อนี้เป็นช่องทางสู่โลกบาดาล ใครมากราบไหว้มักลูบหัวเด็ก หวังโชคดี สุขภาพดี กลางคืนผู้คนมารวมตัวชมหนังกลางแจ้ง เรื่องผีจ้างหนังถูกเล่าขานอยู่ในคำชะโนด ราตรีนั้นมีผู้ดูหนังเต็มลาน รุ่งเช้าทุกคนหายไป ออกจากที่ตรงนั้นเหลือแต่เครื่องมือ หนังฉายวับแล้วหายไปไร้เงา เรื่องเล่านี้ฝังลึกในพื้นบ้านคำชะโนด แล้วลองหลับตานึกภาพพิภพใต้น้ำ ประตูหินโบราณ เสาแกะงูพญานาคเฝ้า แสงสีเขียวมรกตร่อนผ่านผิวน้ำ ซากตึกราชธานีขยายออกเป็นนครบาดาล เมืองที่ผู้คนกล่าวถึงในตำนานว่าเป็นที่อยู่ของพญานาคและเทวาใต้พิภพ พระราชวังประดับด้วยทองคำ มณีแก้ว วิหารและเสาระยิบระหว่างแสงและเงา เสียงดนตรีแผ่วก้องใต้ผิวน้ำ ผู้คนเดินในตรอกหิน เงาเคลื่อนทาบ เป็นโลกที่งดงาม แต่ผู้คนต้องมีศรัทธาจึงเข้าได้ สายรุ่งสาง เราค่อยๆ กลับขึ้น เห็นต้นไม้ ป่า น้ำ กลิ่นไอธรรมชาติ ผู้คนทยอยออกจากป่า หากยังคงใจอ่อน ความลี้ลับติดอยู่ปลายผิว เรากลับสู่โลกมนุษย์ แต่ความเชื่อไม่จาง
เป็นยังไงกันบ้างครับ หากชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้มีแรงทำคลิปถัดไปมาลงนะครับ หากเพื่อนๆ มีเรื่องราวใดๆ ที่อยากให้ทำ คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้เลย ผิดพลาดประการใด ขอความกรุณาเม้นฝากเตือนไว้ เพื่อได้ปรับปรุงด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับเพื่อนๆ